ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Inscryption Kaycee's Mod ครั้งที่แล้วเราได้ deck น้ำปลาตากล้วยทอดมานะครับผมเราก็เอาไปเล่นเลย แล้วก็มี challenge ใหม่นะครับผมก็คือเราจะเหลือเลือดแค่ชีวิตเดียวเท่านั้น ไป และก็เหมือนเดิมครับเรา เอาทุก challenge เลยนะครับ ถึงแม้เราจะเคยเล่นผ่านไปแล้วก็ตามแต่เพื่อความ เดือดนะครับผมเราก็กดมันหมดนี่แหละ ลุยเลย มาแล้วก็มี Great Kraken นะครับ skill ก็คือเหมือนกันเดะเลย แต่อันนี้เป็นแค่รูปหางปลาอันนี้เป็นรูปหนวดปลาหมึกเฉยๆ โอเค มีใครให้แลกไหมที่แบบดีๆดือๆอ่ะ ผมอยากได้ Ringworm ว่ะ คือผมคิดว่าถ้าเราเล่น deck Kingfish เนี่ย มันเป็นตัวที่แบบไม่มีวันตายนะครับผมก็คือมันจะไม่มีวันตายอ่ะ ถ้าเราให้พลังโจมตีมันเยอะๆก็จะเป็นตัวที่เก่งมากนะครับผม เพราะฉะนั้นเราควรจะให้มัน buff ได้เยอะๆนะครับผม งั้นเราจะเอา Ringworm กับ Direwolf มานะครับผมเพื่อ แต่คุคูนี่ก็ดีนะ คือถ้าเอาคุคูมามันจะบอดไปเลยช่องหนึ่งแน่ๆ เอาคุคูดีกว่า มาแล้วเราก็ไปนี่ครับเอา Ringworm ไปสังเวย ขอให้มันกิน Ringworm แล้วนะหวังว่า กินเถอะขอร้อง ดูเนื้อของหนอนตัวนี้สิมันช่างหอมหวาน ใช่ไหมจะพูดทุกคนกินเข้าไป โอ้โหตรงนี้มีกองไฟแต่ไปไม่ได้แล้ว โอเค ไม่เป็นไร มา เราจะพลาดไม่ได้ครับ การที่เราพลาดนั้นคือเราจะต้องตายเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างแน่นอน เราก็ลงคูเคลงไปให้มันไม่สามารถลงอะไรลงมาได้นะครับผม แล้วเราก็ทำการแข่งดันพลังกับมันนะครับผม เราก็ลง Kingfish ไป มันจะลงอะไรมาเพิ่มไหม มันลงมาเพิ่ม เราดอนี่มา เราก็ลง Ringworm ไปรับ damage เอาไว้ ดอ เป็น Kraken เรายังลง turn นี้ไม่ได้นะครับ รอลง turn หน้าเอา ตอนนี้ พลังเท่ากันนะครับผมก็คือ เป็นการต่อยคนละหมัด แต่อันเนี้ยไป Kraken มันก็ดูไม่ค่อยเก่งเลยนะ Kraken ถ้ามันมีแค่แบบดำน้ำเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยมันเปลี่ยนกลายเป็นหมึกอันนี้ โอเคได้อยู่ โอเค หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยน Ringworm มาเป็น Kingfish เลย โอเคจบ turn หน้าเราก็ชนะ <laughs> เป็น deck แบบตอด deck ตอดน้อยนะ ค่อยๆตอด เรา ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ก็คือปลาหมึกมันจะ ตี1 turn และอีก turn หนึ่งจะกลายเป็นแบบไอ้พวกหมึกนั้นโอเค งั้นเราก็ไม่ต้อง buff พลังของหมึกนะครับผมเอาเลือดหนึ่งน่าจะดีแหละได้ mantis มาโอ้โหดีจังเลยไปไม่มีกองไฟเลยเหรอโอ้โหกองไฟอยู่ซอยนี้เรามาซอยผิดซะแล้ว ถ้าเราไปซอยทางซ้ายเราได้กองไฟไปแล้ว2ดอกนะเนี่ยมี pack rat กับ kingfish โอ้ my god เราลง pack rat ไปเลย ได้โอ้โหที่หนีบฟันมา2อัน แล้วผมลืมไปมันจะดันนี่หว่าโอเคแต่มันดันกลับไปกลับมา เราก็ลงไปเลย โอเค แมนติสยังลงไม่ได้ค่อยลง turn หน้า โอเคเราเกือบตาย เรา draw ขึ้นมา เฮ้ยมันยอมแพ้แล้วโอเค รับการยอมแพ้นั้นมาซะ แล้วเราก็ไปต่อโอเคเราจะไปที่ รวมพลังเหรอเรามีใครให้รวมพลังกันเนี่ย เราขุดอันนี้แล้วกัน เป็นหนังทองโอเคไปรวมประสานเรามีอะไรให้รวมอ่ะมีอะไรให้รวมอย่างนั้นเหรอคุกคูให้แมนติสแล้วกัน ไป เยี่ยม โอเค เราก็จะทำการลงแมนติสไป อยากลงช่องนี้ว่ะ ลงช่องนี้แหละมันจะได้เล่นเลเว่นไม่ได้ โอเคเราก็ draw เรียบร้อย ตีเข้าไป แล้วก็แปลงร่างเป็นตาม turn เหรอไม่รู้เหมือนกันโอเคเราจบ turn ไปก่อน เราก็ draw นี้ขึ้นมา Golden Bell ทำอะไรไม่ได้ครับจบ turn ไป เราค่อยๆต่อเดี๋ยวเป็นเล็กตอดเล็กตอดน้อยนะครับผม โอเค ได้เล่นละ Kingfish ไปเลยเพื่อน โอเคเราก็ได้ฟันแบบอร่อยอร่อยมาเลย กี่ซีกเนี่ยเอามาเถอะเอามาเลย มัน4ซีกเลือด1เหมือนเดิมไหมลองเอากระดูกมาบ้างดีกว่ากระดูกเฮ้ยกระดูกแต่ตัวเราไม่ค่อยมีใครตายนะเอาเลือดมาสกัง เราค่อยเอาไปผสมผสานกับใครสักคนหนึ่งนกเอานกมา นก อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยนกมันตีบินอยู่แล้วเราเอาหัวหมาไปแล้วกัน โอเค มาเจอกับ นักขุดทองคนแรกเป็นอะไรที่ผมรู้สึกดีมากเลยนะเพราะว่าผมเกลียดสุดแล้วนักขุดทอง ถ้าเรายิ่งเจอไวก็เท่ากับว่า มันไม่เป็นปัญหากับของเราสักเท่าไหร่นะครับผม จบ turn ไปก่อน โอเคเราก็ draw แล้วก็แงะฟันขึ้นมา โอ้โหเสียวฟันกันเลยทีเดียว แล้วเราก็ลง แฮกแรดมาที่ช่องนี้แล้วก็ตีมันแบบทะลุสองคนเข้าไป ปางปุ้งเรียบร้อย เราก็ดรอขึ้นมาลง Kingfish ลงไป รอยนี้ โอ้ แมนติส โอเคจบเทิร์นไปก่อน draw ตีเข้าไป เราโดน5 damage แต่เราตีมันคืนแค่น้อยเดียวเองอะ โอเคลง Golden Pale ไปบล็อกเอาไว้ โอเคเรายังอยู่ อยากได้ปลาหมึกอะ ขอปลาหมึกได้ไหมสกังเหรอ จบเทิร์นไปก่อนได้ โอ้อย่างนี้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วเราตีมันตายไม่ได้เลยสักคนนะเนี่ย รีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เด็กนี้มันเล่นยากอะไอเด็กปลาทูเนี่ยฮะคือเราต้องรีบ buff พลังนะครับผมถ้าเรา buff พลังน้อยมันเล่นยากเกินไปว่ะเรามาเลือกกันเลยดีกว่า เราจะ วูฟเวอรีนนี่คือตัวใหม่นะถ้ามันยิ่งฆ่ามันยิ่งบวกพลังแต่เรา ฆ่าไปก่อนดีกว่าเพราะเราน่ายังไม่เล่น deck ตัวนี้เราเอาอันนี้มากับวาร์เดนแล้วกัน เมลเวิร์มกับวาร์เดน หรือวูฟขับดีวูฟขับดีกว่าโอเค ไปกองไฟเลยครับพี่ บวกพลังโจมตี คิดว่าไงไปสุดปะล่ะ ก็ไป รีได้ไหมมันรีได้ไหม <laughs> มันรีได้ปะ อ้าว เอาใหม่เลยเอาใหม่ขอใหม่เลยขอใหม่ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง อะไรวะไม่เอาแล้วผมเล่น safe safe แล้ว Black Cat ไม่ดีเหรอวะ Cat มาดี Cat ดีมากจริงเอาเราก็ไปกองไฟเลยกองไฟแล้วไงต่อครับ ก็บวกเขี้ยวไง บวกเขี้ยวแล้วก็ Kingfish เลย แล้วก็ ทีเดียวพอไม่ฝืนเราไม่ฝืนอีกต่อไปนะครับผมเดี๋ยวตายโอเคโอ้โหตัวแม่งหนักเลยเนี่ย ลงไป โอเคจบ turn ตีเข้าไปดออันนี้ขึ้นมา แล้วเรานั้นต้องบล็อกมันเอาไว้ไม่งั้นเราจะตายดอแล้วก็บล็อกมันเอาไว้ แล้วก็ลงโอพอสเซียมเข้าไป เราก็ดอขึ้นมา เราก็จบ turn ไปก่อนไง เราก็ดอ มาเลย โอเคเราน่าจะชนะแล้วแหละ ไปเลยเพื่อน ไป ชนะ โอเคเราไปซอยกลางนี้นะครับผมซอยกลางนี้แหละถูกต้องโอ้โหนี่แล้วกันมา ไหนๆก็เล่นเด็กนกและปลาเราก็ต้องมีแต่นกและปลาตรงนั้นมีกองไฟเยี่ยมเลยเราเลือกถูกทาง มีโทเทมนะครับผมเราจะเลือกไม่เอ้ยมันไม่อยากได้สักอันนึงเลยอ่ะ โอเคเราจะไปกองไฟกัน หวังว่ากองไฟจะเป็นบวกพลังโจมตีนะถ้าเป็นบวกเลือดคือแบบ อย่างกากเลยไม่รู้ว่ามาทำไมอ่ะแบบไร้คุณประโยชน์โคตรๆลงไป Kingfish เลยโอเค Kingfish เราจะลงไปทางฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ draw ก็จัดเลย นี่เราก็ทำการแค่เพียงดองการ์ดในมือเอาไว้เท่านั้น เอาชนะแล้ว มาเลยเราต้องเอา deck นี้ไปชนะให้ได้ว่ะ deck นี้แม่งเล่นยากเกินมีเลเว่นก็ไปให้สุดดีวะก็ไปให้สุดดีวะ มาสายนี้แล้วมันก็ต้องเล่นเลเว่นอยู่แล้วดิบวกพลังโจมตี ก็ Kingfish ตัวเนี้ยเอาเข้าไปเลย โอเคออกพอตรงนู้นมีผมอยากไปอันนี้มากที่รวม skill ผมจะเอาแมว ไปใส่ให้กับ Kingfish สักตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลงไปเลย เราก็ draw ขึ้นมา จบเธอไปก่อน เราก็ draw ขึ้นมาแล้วก็ใช้เลยเพราะข้างหน้ามันมีกระเป๋า เราก็หวดเข้าไปที่5 damage เลยปะล่ะ โอเคแล้วก็หวดไปที่5 damage เลย ไม่ตาย draw ขึ้นมาก็หวดเข้าไป Raven Egg มา เจอกับ Trapper ตัวแรก เราเอาแมวนะครับไปใส่ให้ Kingfish ตัวนี้แล้วกัน โอเค Opossum และ Opossum มาเลย Trapper เรามาเจอกันหน่อยดิ ลงเลย โห รอ แคะเลยแคะกระปุกเลย โอ้โหอย่างนี้คือโบมากเราก็ลงไปเลเว่น แล้วก็ลงโอพอสซัมมาช่องนี้ โอเคแล้วมันมี ตีรับบินรอไว้อยู่ดอ คิงฟิต ไป กระทืบ โอเคเราชนะแล้ว กระทืบเรียบร้อยเราชนะแล้ว เราก็เลือก2ตัวที่อยู่ตรงคิงฟิตและเลเว่นมามีสองหนังสัตว์แล้วก็เอาอันนี้มา กับอันนี้มาแค่นี้แหละชนะละ draw แต่เพื่อความแบบอร่อยเหาะกว่าเดิมนะครับผม ลุยเลย ได้อะไร เต้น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  คูคู คือเค เย้ มาหน้าที่ต่อไป เราดูข้างหน้าที่มีกองไฟหรือเปล่าไม่มีเลยเลย เรามาวาดรูปดีกว่าไหมวาดรูปนะ เราเป็นจิตรกรแล้วกันไปวาดรูปกันดีกว่า แมลงสาบแม่งไม่อยากได้สักคนเลย ไปวาดรูปวาดรูป วาดคิงฟิตตัวนี้แล้วกันขอพลังโจมตีเยอะๆอ่ะสุดยอดมันต้องอย่างนี้ดีพี่ชาย มาเลยเรามีคุกคูอยู่โอเคเราลงคุกคูไป นี่ไงมันก็เล่นไม่ได้แล้วหนึ่งช่อง พึ่งมันก็โบไปลงไปเลยลงไปเลย กระแทก โอเค ดอแล้วก็ลงเลเว่น ทีนี้เราก็แค่เพียงรอชัยชนะของเราเท่านั้น อ้าวเวรกรรมตายห่าเลย ตีเข้าไป adder ตัวเดียวไม่สามารถทำอะไรเราได้ เอาอันนี้แล้วกัน การ์ดเราต้องการเพิ่มก็ดีเหมือนกันนะช่วงนี้การเล่นค่อนข้างน้อยเราเลือกนกเหมือนเดิมครับโอ้โหวอลเชอร์ อีแรงจะได้เล่นไหมเนี่ย ข้างหน้ามีกองไฟ เราจะเอา Raven Egg ไปใส่ให้คุกคูมันจะแปลงร่างเป็นยังไงวะอยากรู้เหมือนกันลองดูเลย เราก็ จบ turn ไปก่อน เดี๋ยวจบ turn ไปเป็นความคิดที่แย่มากเลยอะ โห ดูมันเล่นดิแพ้อีกแล้วเนี่ยลงไม่ได้เล่นไม่ได้ครับ มันตี2 4 5 6 7 8เนี่ย8ตี8ใน turn เนี้ยเราฆ่ามันไม่ได้ด้วยแพ้ อะไรวะทำไม มันยากมันยากขนาดนี้ คุณเราสู้ไม่ไหวจริงๆเหรอวะเด็กนี้มันเล่นไม่ได้จริงๆเหรอ บ้าน่ะบ้าไปแล้วแป๊บนึงไม่ไหวแล้วผมต้อง เรียกองค์มาลงก่อนแป๊บนึง เรียกองค์มาลง มาแล้วบอกเลย กูว่าข้าน่ะมาแล้วยังไงล่ะ ข้านั้น จะชนะให้ดูเอง <laughs> กูเล่นอะไรเนี่ยเราจะเลือกเป็นนะครับผมเป็นคูคูเคมาเหมือนเดิมกับแมนติส เป็นความคิดที่ดีดีเยี่ยมเลย ไปที่กองไฟเช่นเฉกเช่นเดิม แล้วเรานั้น เลือดบวกเลือด บวกเลือดโอ้ บวกให้แคร็กเคน แล้วเราก็เอาออกมาครับบวกทีเดียวพอไม่ต้องเยอะไม่ต้องโลภโลภแล้วจะตาย แล้วเราก็ไปตรงนี้ เยี่ยมไปเลยได้คูคูมา สุดแจ่ม ทีนี้มันบอร์ดมันก็โบทุกช่อง <laughs> ทีนี้เราก็ชนะแล้วครับเราแค่เพียงรอชัยชนะเท่านั้นนะฮะ นอนรอชัยชนะ โอเค ไปเลยเพื่อนชนะแล้วเนี่ย มา แมลงงูและกวางเอาแมลงไหม กวางไหมงูไหมงู กวางแล้วกัน โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่โคตรเลย ผมจะเอาแมนติสใส่ให้กับคิงฟิชสักตัวหนึ่งแล้วกัน โอเคมาเลยไปครับ เราจะไปเอาโทเทมแล้วกันถ้าเราไม่ได้ใช้ item อะนะ แต่ถ้าเราจะไปต้องใช้เราก็อาจจะไปเอา item แทนโทเทม โอ้โห มันบ้าเกินไปแล้ว อะไรวะน้าเราเรียกคาเคนลงไป แม่งตี3คาเคน เป็นสะท้อนฝั่งมัน เราต้องทำยังไง เราคิดก่อนนะ ตรงนี้เราตายแน่นอนครับผม อันนี้มันตี2 3ตัวนั้นอีก4เราไม่สามารถฆ่าตัวเราทำได้เราสามารถรอดได้ครับ ใช่เราสามารถรอดได้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เรียกกวางมูสนั่นแหละถูกต้อง คือหนทางเดียวของเรา เราจะโดน2 damage ซึ่งไม่เป็นไรเราก็แคะฟันขึ้นมา โอเคเราก็ตีเข้าไป เราก็ดอขึ้นมา โอเค เรายังรอด โอเคยังรอด ไม่รอด โอ๊ย เฮ้ยผมถามจริงเหอะวันนี้มันไม่ใช่วันของผมเหรอ เด็กป่ามึงเล่นยากจังวะ ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมคนอย่างผมมันไม่ยอมอยู่แล้วอ่ะมันเกินไปไหมเพื่อน ฉันน่ะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นหรอกนะ แกน่ะ เล่นบ้าอะไรวะเนี่ยไม่เป็นไร ถึงฉันน่ะ จะเหนื่อยล้า แต่ฉัน ต้องโค่นแกให้จงได้ ถามจริงเหอะใครมันเล่น deck นี้เป็นบ้าง deck นี้มันไม่เก่งมันเก่งตรงไหนเนี่ยผมไม่เห็นความเก่งของไอ้ deck Kingfish เลยคือมันเป็น deck ที่เราแบบตีหน้าอย่างเดียวเราเคลียร์บอร์ดไม่ได้แล้วซึ่ง Kingfish พลังโจมตีมันก็ไม่ได้ดีโดอะไรสักนิดสักติดนิดเดียวแม่ง สักกระตุยไอเวน มาเลย จะแข่ง damage อุ้ยลงผิดฝั่ง ใช้ไปเลย ไม่ต้องห่วงอะไรครับไอ item ไป รอแค่เพียงชัยชนะเราแค่ไปเลยเผื่อเจอกระเป๋าเราจะได้แบบไม่ต้องมาเสียดายของที่หลัง โอเคแค่เลยก็ชนะเลยนั่นไงเจอกระเป๋าพอดีข้างหน้า ทุกอย่างมันอยู่ในการ คำนวณ ไปลองเล่นดิวูล์ฟเวอรีนเนี่ยกระเป๋ามา กระดูก และสกอร์ล มีกองไฟเราไปกองไฟอยู่แล้วแล้วก็โดดลงไปเลย แล้วก็ดอเข้าไป แล้วก็ลงไปเลยลงไปเลย สวย ก็อัดมันเข้าไป เธอหน้าเราก็ชนะ อันนี้มา กองไฟ ไก่ฟอง ฟองน้ำ โอ้ยทำไมเป็นอะไรอีกแล้ววะ ไปเลย ทีเดียวพอ กลับมา แพ้เลย มาเลยวัยรุ่น ถ้าเราลงคิงฟิตไปเมื่อกี้เราก็ชนะแล้วนี่หว่า ชนะแล้วลงไปเลย ทางนี้แล้วกันไปเอาไอเทม กระดูกมา เราอยากไปทางไหนเราอยากไปเอาไอเทมหรือเราอยากไปบวกพลังไปบวกพลังก็ได้ ไป มา Trapper ลงไป โอ้โหโอ้แมน ตายอีกแล้วเนี่ยดูลงอะไรไม่ได้เลยลงได้ตัวนี้เนี่ย งั้นเราก็ยังรอดอยู่โอเค เยี่ยมเลย โอเคเราข้าม deck นี้ไปก่อนแล้วกัน เราข้าม deck นั้นไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เราค่อยเล่นครั้งหน้าแม่งเอ้ยแม่งยากเกินเรามาเล่นอันนี้ดีกว่า deck Mantis God ที่เรารักนะครับผม deck ที่เรารักจะไม่ทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะครั้งนี้เราชนะแน่ ไอ deck ปลาทูนั่นแม่งเล่นโคตรยากเลยจริง อันนี้มากับคุกคูคุกคู ไปกองไฟอยู่แล้วมันจะมีที่ไหนที่เราจะไม่ไปอีกเรา บวกพลังโจมตีไปเลยเพื่อนโดนกินไปซะ สุดยอดไปเลยมันต้องอย่างนี้ดิวะ ก็ไปเลยลุยโลดลุยโพดเลยเพื่อน มาเลยเด็กเนี้ยคือเรายังไงมันก็นาหรือเปล่าวะ ใช่เปล่าวะ แล้วก็ลงคูเคลงไป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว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  เชี่ยอะไรมึงเนี่ย คุกคูคุกอันนี้ไม่คุกคูแล้วอันนี้มันคือคุกโอ้โห อะไรเนี่ย เพื่อนมึงบ้าปะเนี่ย คุกคู คุก ชิบหายเอ้ย โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ มันบ้ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ฮะมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นมาตีปังปังเรายังรอดอยู่ ให้ตายเหอะหอยหลอดเอ้ย ไม่รอดเราตาย คุกคู บ้าวันนี้ไอ้เชี่ยอะไรวันนี้กูถามจริงๆเหอะเพื่อน โอเคพอวันนี้ไม่ใช่ <laughs> วันนี้มันไม่ใช่วันของเราครับทุกคนเราไม่สามารถเล่นได้เราโอเคแค่นี้นะ <laughs> เศร้าอ่ะ งั้นถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ <sighs> เจอกันใหม่ในความอดีตอนาถครั้งหน้าตอนวันนี้ก็ลาไปก่อนแม่งเอ้ย ดวงมันจะซวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ยไปละ